เช้าวันจันทร์ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับเช้าวันจันทร์ครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้องขายพุทราครับ ขายพุทรา ด้านหน้าบริเวณพระบรมธาตุนาดูนครับ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง อยู่ฝั่ง ขาออกนะครับพี่น้องฝั่งขาออกครับ ขาออก มีร้านของเขาครับ สามสาขาครับสามสาขา ก็จะมีพุทราสามรสแสงทองครับพี่น้องเนี่ย สวยๆงามๆสีทองๆครับเนี่ย สามรสแสงทอง เช้านี้เอาขึ้นมา60 โลครับ เอาขึ้นมาบริเวณพระธาตุนาดูน60 โล แล้วก็อยู่บ้าน อยู่บริเวณหน้าบ้านริมถนนสี่เลนนาดูนนาเชือกบรบือครับ อยู่ห่างกันน่าจะประมาณ100 กิโลครับพี่น้อง100 กิโล ถามว่าเบิดบ่บ่เบิดครับเฮาเก็บได้ส่ำนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยเอามาวางส่ำนี้ครับ ก็เลยมาวางส่ำนี้ครับ ร้านของเรา หาไม่ยาก โอ้ ลืมเปิดโฆษณาครับพี่น้องเดี๋ยวลงขึ้นไหมขึ้นไหม